วันนี้เวลา 17:06 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธทศพลยานพระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยปูนปั้นลงรักปิดทองเรียกว่าหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อวัดสามจีน และทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะรูปเหมือนพระวิสุทธาธิบดีอดีตเจ้าอาวาส พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยมีพระราชดำรัสคราวเสด็จพระราชดำเนินไปนมัสการพระพุทธทศพลยานว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพุทธลักษณะงดงามยิ่งนัก ทรงพระดำเนินไปมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาทรงติดธนบัตรที่ผ้าป่าซับประยาเพื่อนำปัจจัยไปบำรุงพระมหามณฑป ทรงวางผ้าไตรถวายพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือพระสุโขทัยไตรมิตรเป็นพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ใหญ่ที่สุดในโลกสันนิษฐานว่าสร้างสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยเดิมประดิษฐานอยู่ที่วัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญมาไว้ที่วัดพระยาไกรเมื่อการก่อสร้างพระอุโบสถและพระวิหารหลังใหม่ของวัดไตรมิตรวิทยารามแล้วเสร็จจึงได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐาน ระหว่างการเคลื่อนย้ายปูนที่หุ้มองค์พระกระเทาะออกทำให้เห็นองค์พระข้างในเป็นทองคำโอกาสนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมแผ่นทองสำหรับหล่อพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรจำลองเพื่อนำไปประดิษฐานภายในอุโบสถวัดวังปลาสร้อยจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้วัดไตรมิตรวิทยารามได้จัดกิจกรรมทำบุญปีใหม่จีนระหว่างวันนี้ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ด้วย จากนั้นทรงพระดำเนินไปซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาหรือวงเวียนโอเดียนทรงเปิดงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราชปี 2567 สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครและชาวไทยเชื้อสายจีนจัดขึ้นในโอกาสครบรอบ 49 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ไทยและจีนสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตตั้งแต่ปี 2518 มีความสัมพันธ์อันดีมาอย่างต่อเนื่องนำเสนอกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมไทยและจีนการสืบทอดวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีนจากรุ่นสู่รุ่นในแหล่งท่องเที่ยวชุมชนชาวจีนกรุงเทพมหานครเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสำคัญและกระชับความสัมพันธ์ไทยจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมจากสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศไทยได้แก่การแสดงชุดถงเจียระบำสร้อยข้อมือจากเขตปกครองตนเองสี่จ้าง การแสดงชุดสวัสดีสยามเมืองฟ้าอมรเรืองรองทั่วปัทวีของไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การแสดงเชิดมังกรทอง สำหรับงานตรุษจีนเยาวราชประจำปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิดเฉลิมฉลองปีทองแห่งความรุ่งเรืองระหว่างวันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 บริเวณถนนเยาวราชกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนที่เก่าแก่และมีความสำคัญของไทย นอกจากนี้มีอุโมงค์มังกรทองที่ประดับและตกแต่งอย่างอลังการพร้อมจัดการแสดง Projection Mapping ถ่ายทอดเรื่องราวแห่งความเชื่อความศรัทธาของคนไทยเชื้อสายจีนรวมถึงกิจกรรมเสริมมงคลชีวิตรับปีมังกรทองกับ 5 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือเจ้าแม่กวนอิมปางประธานพร ศิลปะสมัยราชวงศ์ถังอายุกว่า 900 ปีแกะสลักจากไม้เนื้อหอมเชิญมาจากจีนเชื่อว่าหากได้สักการะจะหายป่วยสุขภาพแข็งแรง มูลนิธิเทียนฟ้าเป็นมูลนิธิแห่งแรกในประเทศไทยตั้งขึ้นเพื่อสงเคราะห์ผู้ป่วยยากไร้ให้ได้รับการรักษาพยาบาลทั้งแพทย์แผนจีนและแพทย์แผนปัจจุบันแผนกแพทย์แผนจีนให้บริการตรวจวินิจฉัยโรคและจ่ายยาจีนโดยไม่คิดมูลค่า ส่วนแผนกแพทย์แผนปัจจุบันให้บริการตรวจรักษาให้แก่ประชาชนทั่วไปโดยเก็บค่ารักษาในราคาที่ประหยัดมีโครงการหน่วยไตเทียมอัจฉริยะและการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่สวนลุมพินีทุกวันอาทิตย์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการออกร้านของหน่วยงานต่างๆเช่นร้านภูฟ้านำสินค้าจากภาพวาดฝีพระหัตถ์มังกรและลายพระหัตถ์ภาษาจีนที่ได้พระราชทานพรเป็นพิเศษว่าหลงเหนียนหรูอี้หมายความว่าปีมังกรให้ได้ดังประสงค์ผู้ได้รับพรพระราชทานปีนี้จะทำให้มีความสุขสมหวังมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และสมประสงค์ตามพรที่พระราชทานแด่ประสบนิกรชาวไทยทุกคน ที่ร้านภูฟ้ายังมีเครื่องดื่มมงคลมังกรสมประสงค์เป็นเมนูที่ผสมผสานความเป็นมงคลสีทองตัวแทนของความมั่งคั่งร่ำรวยจากน้ำสับปะรดผลไม้มงคลที่เปรียบได้กับคนที่มีความรู้มีปัญญารอบด้านหูตากว้างไกลสีแดงสีแห่งโชคลาภโชคดีพูนผลผสมผสานกับโซดาซ่าที่เปรียบได้กับคนที่มีสุขภาพแข็งแรงสดใส รวมกันเป็นเมนูมงคล โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงผัดหมี่มงคลปีมังกรทองพระราชทานเป็นสิริมงคลที่บูธร้านพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนา วัตถุดิบที่ทรงใช้ได้แก่เส้นหมี่ซั่วแฮมกะหล่ำปลีเห็ดหอมและน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัด หมี่มงคลหรือหมี่ซั่วภาษาจีนเรียกว่าฉางโซ่เมียน ฉางโซ่แปลว่ายาวต่อเนื่องสื่อถึงอายุและเมี่ยนคือเส้นบะหมี่ ผัดหมี่เป็นอาหารมงคลยอดนิยมในเทศกาลสำคัญต่างๆของจีนคือใช้เป็นอาหารไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษและยังเป็นอาหารมงคลในวันเกิดด้วย ทรงใช้น้ำมันเมล็ดคาเมเลียหรือน้ำมันเมล็ดชาตราพัดพัดของมูลนิธิชัยพัฒนาผลิตผลจากต้นชาน้ำมันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนานำมาปลูกในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อแก้ไขปัญหาป่าเสื่อมโทรมและสร้างรายได้แก่ราษฎรรวมทั้งช่วยป้องกันการกัดเซาะพังทลายของหน้าดินบริเวณเชิงเขา น้ำมันเมล็ดคาเมเลียนี้มีประโยชน์มากมีกรดไขมันอิ่มตัวต่ำและมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงมีโอเมก้าครบ3ชนิดทั้งโอเมก้า3โอเมก้า6และโอเมก้า9เพิ่มไขมันดีลดไขมันไม่ดีไม่มีไขมันทรานส์ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพลดคอเลสเตอรอลลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายทั้งผัดหรือทอดที่ต้องใช้ความร้อนสูงใช้ประกอบน้ำสลัดและใช้เป็นซอสหมักเนื้อสัตว์ได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีร้านจำหน่ายสินค้าจากร้านมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าร้านมูลนิธิมหาจักรีสิรินธรเพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาร้านมูลนิธิรามาธิบดีร้านฝ่ายวัฒนธรรมสถานทูตจีนและนิทรรศการแสดงผลงานการแลกเปลี่ยนและความร่วมมือด้านการศึกษาไทยจีน ตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินผ่านชาวไทยเชื้อสายจีนและนักท่องเที่ยวมาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นสิริมงคลแก่ชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนมาโดยตลอด